เก็ตได้มีการทำกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาคลองบางใหญ่นะครับ โดยนายอำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ตครับนำจิตอาสาพัฒนาฟื้นฟูคลองบางใหญ่ สายน้ำหลักของจังหวัดภูเก็ต เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล วันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย นายศิวัฒน์ระวังกุลนายอำเภอกระทู้พร้อมด้วยจิตอาสาพระราชทานร่วมกันทำความสะอาดปรับปรุงภูมิทัศน์ รอบบริเวณคลองบางใหญ่สายน้ำหลักของจังหวัดภูเก็ตที่ไหลผ่านอำเภอกระทู้และอำเภอเมือง เป็นสายน้ำสายเดียวที่สามารถระบายน้ำฝนลงทะเลได้อย่างรวดเร็ว และช่วยป้องกันน้ำท่วมตัวเมืองได้เป็นอย่างดี โดยประชาชนจิตอาสาครับได้ร่วมกันกวาดขยะตัดแต่งกิ่งไม้บริเวณริมคลอง ซึ่งพร้อมใจกันทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์วันนี้ ก็เพื่อแสดงถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย
สำหรับการพัฒนาคลองบางใหญ่เริ่มตั้งแต่ปลายปี 2564 เพื่อปลุกจิตสำนึกรักสถาบันหลักของชาติ หวงแหนธรรมชาติ คืนความสดใสของลำคลอง แก้ปัญหาอุทกภัยและภัยแล้งในพื้นที่ค่ะ